อ่า เป็นไงบ้างคะกับงานเปิดตัวแล้วของ Star Hunter วันนี้
โอ้โฮก็เป็นเกียรติและตื่นเต้นและดีใจด้วยรวมกันเลยครับ
คือจะบอกว่างานยิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่
แล้วมีหลายเรื่องมากที่เราตามดู โดยเฉพาะ พอชาม The Wedding เนาะ
<laughs>
แล้วโปรเจกต์ของเราล่ะคะ
ครับผมก็โปรเจกต์ พอร์ช-อาร์ม The Wedding นะครับร่วมกับ Star Hunter
ครับผม
ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของ การแต่งงานไม่ใช่การแต่งงานสิเส้นทางกว่าจะไปถึงวันแต่งงานของ LGBTQ ซึ่งจะเป็น Reality Series เรียกได้ว่าเรื่องแรกของเอเชียเลยนะครับที่พูดถึงการแต่งงานของ LGBTQ
ใช่ครับคือจะบอกว่าการแต่งงานของ LGBTQ อะครับมันมีคำถามอะไรหลากหลายคำถามเลยเนาะว่าจะเหมือนจะต่างกับงานแต่งงานที่เราเคยเห็นมาไหมจะเป็นอย่างไรจะมีความ
อืม เอ๊ะมันจะแบบต่างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมอันนี้ก็ต้องติดตาม
ใช่ครับ
เรียกว่าแฟนๆเหมือนได้ไปเกาะติดเส้นทางการ เดินเรื่องเลย
ใช่แล้วใช่เพราะ
ได้เห็นกระบวนการก่อนการแต่งงาน
ใช่เพราะว่า
ได้เห็นทุกกระบวนการได้เห็น
<chuckles>
ใต้เตียงของเราด้วยนะเอาจริงๆ
ใต้เตียง
คือจะบอกว่าทุกคนเห็นพอชามอะผ่านหน้าสื่อผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆครับแต่ยังไม่เคยเห็นพอชาม
ใน
ในชีวิตประจำวันของเราในชีวิตจริงๆของเรา
ใช่อันเนี้ยกล้องก็จะแบบเข้าไปตามอยู่กับเราเลยอยู่ทุก moment ผ่านความสุขความเครียดทะเลาะกันอุ๊ยพูดได้ไหมเนี่ยพูดทะเลาะ
แบบที่ออกอากาศได้นะ
อ่า
ใช่ๆๆ
แล้วแฟนๆก็จะได้รับ moment ความหวานอะไรต่างๆ จากเรียลิตี้ตรงนี้ด้วย
แน่นอนอะที่
แน่นอนคือจะต้องบอกว่าด้วยความที่เป็น Reality Series อะครับความจริงเนื้อหาจริงเรื่องราวจริงใน Reality มีครบแต่มันยังมีความเป็นซีรีส์อยู่อะความเป็นซีรีส์ความจิ้น
ความละมุนความ
ความละมุนความ moment อะ
บางซีนที่ ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยได้เห็นเลย
ที่อะไรที่อะไร
ได้เห็น
จริงเหรอ
เรียกว่าหวานจริง
<laughs>
แต่ว่าทะเลาะกันอาจจะมีแบบเบรกบ้าง
หรือเปล่า <laughs>
เอาจริงๆป่ะเอาจริงๆคือเพราะชามทะเลาะกันบ่อยมากในชีวิตจริง
ใช่ครับทะเลาะกันบ่อยแต่ว่ายิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งรักกันอา
อ่า เรามี plan หรือว่าการวางแผนก่อนที่แบบว่า ก่อนเริ่มยังไงบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ หาสถานที่ได้แล้วหาชุดได้แล้วคือทุกอย่างเตรียมพร้อมแหละเหลือแค่บางอย่างในรายละเอียดที่เราคิดไม่เหมือนกันแล้วมันแบบ เหมือนจะ ใช้คำว่าอะไรโต้เถียงกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
โต้เถียง
โต้เถียงกันเบาๆ
โต้เถียงเรียกว่า โต้เถียงก็ได้
โต้เถียง <laughs> เนี่ยเห็นไหมจะเริ่มแล้ว
คือจริงๆเรื่องธีมอ่ะเพิ่งคุยกันจบเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเองนะแป๊บเดียวเองครับเรื่องธีมอ่ะคือแบบบอกทุกคนเลยก็ได้เตรียมชุดมาให้พร้อมครับธีมจะเป็นดำทอง
ดำทอง ก็เป็นงานแต่งงานที่ใส่ชุดดำมาได้เลยใส่ชุดทองมาได้เลย
ใช่อยากได้
จะใส่แบบฟูๆมาอะไร
เปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บๆมาได้เลยเพราะว่างานแต่งงานของเราอ่ะมันมีแต่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
ได้หมดเลย จะดีใจมาก
ป่ะมันไม่มีเจ้าสาวที่เราต้องใส่ชุดปุ้มๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเพราะฉะนั้นแขกครับเชิญได้เต็มที่เลยนะฮะ
เต็มที่เลย
ในซีรีส์จะได้เห็นการ์ดงานไหม
การแต่งงานในซีรีส์เหรอครับได้เห็นเพราะอาร์มทำเอง
เออใช่เราทำการ์ดกันเองออกแบบกันเอง ในการ์ดเนี่ยมันจะมีเส้นบางๆเส้นเหมือนแบบ <laughs> พูดได้นะ <laughs> เป็นแบบเส้นอยู่ในการ์ดเงี้ยเชื่อไหมตีกันเรื่องไม่ใช่ตีก็ได้โต้เถียงกันเรื่องไอ้เส้นเนี่ยอยู่2 ชั่วโมงว่าเอาตั้งเอานอนเอาอะไรแบบ เนี่ย
ไม่ง่ายเวลาเราแบบเป็นคนแบบรักศิลปะถูกปะเวลาเส้นเส้นหนึ่งมันก็มีความหมาย
อ่า
ละการ์ดเชิญมางานแต่งงานอะทุกๆ detail อะมีความหมายอยู่ในนั้นนะไม่ได้แบบโบโบเบ้เบ้พิมพ์ใส่ไปไม่ใช่
แต่อันนี้จริงจังซีเรียสว่าในงานแต่งงานผมของเราเนี่ยนะเราอยากจะนำเสนอสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความเท่าเทียม สมรสเท่าเทียมความเท่าเทียมของมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้น อะไรบางอย่างที่เราอยากจะ เพิ่มเติมเข้าไปในขนบธรรมเนียม ได้เห็นแน่นอน
บอกเลยได้ไหม
เรา ได้บอกเลย
อันนี้เพิ่งตกตะกอนกันมาแล้วก็ เอาว่าไอเดียเนี้ยของพี่พอชอะ มันมีความหมายมากสำหรับเราทั้งสองคน คือ
อย่างประเพณีไทยเขาจะมีประเพณีขันหมากกั้นประตูเงินประตูทองใช่ไหมครับ ตามปกติแล้วเจ้าสาวก็จะไปนั่งรออยู่เจ้าบ่าวก็จะฝ่าประตูเงินประตูทองไปจนเจอเจ้าสาวทีนี้งานนี้เนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าสาวเพราะฉะนั้นก็ประตูเงินประตูทองมันสองฝั่งไปเลยเท่าเทียมกันฝ่าฟันกันมามาเจอกันตรงกลาง
คือมันไม่ใช่แค่ว่าพี่พอช
ขันหมาก ก็สองขบวนไปเลย
มันไม่ใช่แค่ว่าพี่พอชจะต้องฝ่าฟันอะไรมาหาอาร์ม อาร์มก็ต้องฝ่าฟันอะไรเพื่อมาหาพี่พอชเหมือนกัน
เพราะในความเป็นจริงเนี่ยทั้งสองคนก็ฝ่าฟันอะไรมากว่าจะมารักกันเหมือนกัน
เหมือนเราจะเป็นแบบคู่แรกที่แบบว่าเป็นเรียลลิตี้ซีรีส์แล้วก็ได้แบบ แต่งงานรับสมรสเท่าเทียมเลยความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเกียรติดีใจตื่นเต้นเหมือนมางานนี้เลยแหละรู้สึกว่า เออ ในที่สุด ประเทศไทยก็ มีกฎหมายเพื่อรองรับความรักของมนุษย์ทุกคนสักที
คืออามว่าสิ่งที่เราสู้กันมาสิ่งที่เราพูดกันมาโดยตลอดและเรียกร้องกันมาครับเอาจริงๆแล้วอะสิ่งนี้คือสิทธิพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีตั้งแต่กำเนิดด้วยซ้ำแล้วก็แต่ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันที่เรามาเฉลิมฉลองให้กับสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะประกาศใช้แล้วอะมันเป็นสิ่งที่ถือได้ว่า เต็มอิ่มมากอะแต่กฎหมายสมรสเท่าเทียมอะครับมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นแค่ประตูด่านแรกที่เราเปิดเข้าไปแล้วเราเห็นว่าทุกคนในประเทศไทยยอมรับแล้ว
ครับ
แล้วมันยังมีกฎหมายอื่นๆอื่นๆฉบับอื่นๆต่อมาอีกให้เราได้ต่อสู้และเรียกร้องกันอีก
การแต่งงานก็ไม่พูดถึงแหวนไม่ได้ ในซีรีส์จะได้เห็นแหวนวงใหม่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นวงนี้
ตายแล้วผมจะบอกหมดทุกอย่างเลย
ใช่
<laughs> วงนี้เนี่ยใส่มาเป็น10 ปีแล้ว
อ่า
ก็คิดว่า ต้องมีแหละ
อ่า
ให้มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ๆ
ได้
แต่ว่าเป็นยังไงต้องรอดูกันครับ
รอ สุดท้ายเลยฝากแฟนๆติดตามนะคะทุกโปรเจกต์แล้วก็โปรเจกต์ของเราด้วย
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับSTAR HUNTER Line Up 2025 นะครับผมกับโปรเจกต์ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นหนังนะครับแล้วก็โปรเจกต์พิเศษนะครับผมรวมถึงแอปพลิเคชันของ
ครับ
Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ครับ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ พอร์ชอาร์ม The Wedding นะครับ
ถูกต้องครับ Reality Series ครั้งแรกของเมืองไทยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับมกราคม 2025 ได้ดูแน่นอน
เรียบร้อยนะคะ insert เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
กล้องไหนยกมือเรียกนะคะ ทำที่กล้องนี้หน่อยค่ะ